มาติดตาม เฟซบุ๊ก ของวัดคุ้งตะเภานะวันนี้ก็เป็นวันที่ หนึ่งนะพฤษภาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในทางราชการก็เป็นวันแรงงานนะในทาง พระราชกำหนดฉุกเฉินก็เป็นวันที่ วันที่อยู่กับบ้านนะแต่ว่าวันนี้ นะพระคุณเจ้า วัดคุ้งตะเภาแล้วก็พระคุณเจ้าทีมงานสร้างพระ จากวัดสะพังนครปฐมนะโดยเมตตาคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูไพโรจน์ ท่านก็ได้ เมตตาทีมช่างนะแล้วก็ ร่วมกันกับทีมช่างของวัดคุ้งตะเภา นำโดยหลวงพ่อท่านพระอาจารย์สมุสมชายเจริญปุญโญหลวงพ่อเจ้าวาด วัดคุ้งตะเภาวันนี้พระสงฆ์ก็ทำกันตั้งแต่เช้านะ ก็มีการ จัดกิจกรรม ก็ตั้งแต่กี่โมงนะฮะแปดโมงเนาะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้านะ
เออแปดโมงแปดโมงนี่ก็เริ่มนะตอนแรก อ่าตอนตอนเช้าเนี่ยโยมเห็นด้านหลัง จะจะมีเหล็กเหล็กสารแล้วเนาะอันนี้คือตอนเย็นแล้วนะตอนนี้คือประมาณหกโมงเย็นแล้วแต่ตอนเช้าเนี่ยยังไม่มีเหล็ก นะพระคุณเจ้าก็นำเหล็กขึ้น เหล็กขึ้นมาสานเป็นองค์พระนะ สานเป็นองค์พระตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดี นะระหว่างทำงานพระคุณเจ้าก็ได้เจริญสติ นะเจริญสติเพราะว่ามัดเหล็กแล้วก็ต้องเดินเดินไปบนเหล็ก นะ หลายคนที่เคยทำงานช่างช่างเหล็กก็คงจะรู้มัดเสร็จปุ๊บมันก็จะมีอะไรนะแง่มไอ
ปลายลวด
มีปลายลวดนะปลายลวดขึ้นมาก็จะไปเหยียบก็จะเป็นแผล แต่ว่าวันนี้ พระท่านก็ทำกันด้วยความ มีสติก็ไม่มีใครประสบอุบัติเหตุนะก็เป็น เป็นการเจริญ กรรมฐานอย่างหนึ่ง นะเป็นการเจริญกรรมฐานนะกรรมฐานก็คือที่ตั้งของ การงานที่ตั้งของ สติ นะเมื่อทำงานมีสตินะเกิด ปัญญารอบรู้พิจารณา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง <coughs> การสร้างพระใหญ่ นะก็เป็น เป็นบุญใหญ่ที่เราทุกคนนะชาวพุทธทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาว ศรัทธาวัดคุ้งตะเภานะก็ถึงแม้ช่วงนี้จะ ติดโควิด <laughs> ติดอะไรนะไอ้อะไรเคอร์อะไรเคอร์ฟิว นะแต่ก็ยังยังมีญาติโยมมาเยอะนะโดยเฉพาะเมื่อตั้งแต่เช้าเนาะมีโยมโดยสายทานศรัทธาจาก โยมแม่อาจารย์สมบัติโพกำนะก็นำญาติโยมญาติธรรมมาร่วมกันสร้างถวายพระเกศ พระอะไรนะพระพระเกศาพระเกศา แล้วก็นำญาติโยมมาร่วมกันแล้วก็สายทานศรัทธาจาก ตลาดปากขนุนนะโดยคุณโยมอำนาจคงโตนะเสี่ยต๋องเจ้าของตลาดปากขนุนก็บอกสายทานญาติโยม มาร่วมกันก็ทยอยมานะทั้งทั้งวัน นะแล้วในช่วงกลางวันนี้ก็มีศรัทธาจาก คุณโยม อาจารย์ สุนทรอ่อนวังนะและ ภริยาและครอบครัว ก็นำภัตตาหารมาถวายเพลเป็นกำลังแด่พระคุณเจ้า แล้วก็ในช่วงบ่าย ก็มี โยมแอมนะเจ้าของร้านไอราดาการเกษตร นะก็มาถวายน้ำอีกนะแล้วก็มีโยมมาถวายน้ำ จน ตลอดทั้งวันนะวันนี้ก็ อากาศ เป็นใจในช่วงเย็นก็ ฝนทำท่าจะตกนะท้องฟ้าก็ครึ้ม ขู่มา ขู่มารอบเลยนะพระพอพระขึ้นบนแบบมันขู่มาแล้วจะตก แต่พอสักพักมันก็อ้อมไปที่อื่นเออแปลกดีเหมือนกันอันนี้ก็ ทำให้วันนี้ไม่ไม่เจอฝนนะในขณะที่ทำงาน แต่ก็ยังขู่อยู่นะโยมนะถ้าตั้งใจฟังเนี่ยยังขู่อยู่ มันเป็นธรรมดาเรื่องของฟ้าของฝนเราห้าม เราห้ามไม่ให้ฝน ตกนะไม่ได้ ถึงเวลามันจะตกมันก็ต้องตก แต่ว่า ชีวิตของเรามันก็ต้อง ดำเนินต่อไปเหมือนอย่างกับไอ้โรคโควิด ไอ้โรคหวัดอะไรพวกนี้นะมันจะเกิดขึ้นแล้วนะมันก็จะต้อง อยู่กับมันอย่างมีสติรู้เท่าทันนะอย่างที่รัฐบาลทางสาธารณสุขเขาออก อะไรนะไอ้กำหนดกฎเกณฑ์ให้ใส่แมสนะใส่ไอ้ที่ปิดปากนะกินร้อนช้อนใครช้อนมันแล้วก็ ล้างมือบ่อยๆนะก็จะช่วยได้ก็ว่าอย่างนั้น นะก็เรียกว่าเป็นการฝึกสติ นะฝึกสติอย่างไรก็แล้วแต่วันนี้นะทางทางวัดคุ้งตะเภาก็ได้ดำเนินการ สร้างมาเป็นวันที่สิบแปด สิบเก้า สามสิบเนาะเดือนวันที่สี่แล้วนะวันที่สี่แล้วก็ ขึ้นองค์แล้วเนาะขึ้นองค์ไปจน พรุ่งนี้ก็คงจะเริ่มสานองค์นะสานตรงองค์พระท่าน นะ ก็เดี๋ยว ใน เฟซบุ๊ก ของวัดนะก็จะนำภาพ วันนี้ได้รับ เมตตาจากพระอาจารย์นะอะไรนะ พระอาจารย์พระมหานิยม ญาณสิทธินะ พันนามสกุลพันโนฤทธิ์นะปริญญาธรรมเก้าประโยคนะเป็นสหธรรมิกของท่านพระอาจารย์ทวีศักดิ์ นะมาคล้ายท่านก็ เมตตามา เอ่อเป็นทีมที่ทีมอะไรนะทีม ทีมโดนปริญญาเอก <laughs> ขึ้นไปโอ้โหสี่ห้าร้อยเมตรนะถ่ายรูป สวยมาก นะสวยมากถ่ายอ้อมแล้วก็ถ่ายวิดีโอท่านก็เมตตามาถ่ายให้ นะจะได้โยมที่อยู่ที่ไกลมาไม่ได้นะก็จะได้ชม ชมภาพ การก่อสร้างความคืบหน้านะซึ่งก็น่าปลื้มใจนะ เมื่อ ห้าวันที่แล้ว นะด้านหน้าตรงนี้ด้านหลังตรงนี้เนี่ยยังเป็นแค่ลานปูนเฉยๆนะ แต่ว่าผ่านมาสี่วันเท่านั้นนะสี่ห้าวันเท่านั้นนี่ขึ้นมาไปจน เกือบจะถึงอคอเนาะถึงอะไรวะพระศอนะพระศอของ องค์พระพุทธปฏิมาองค์ใหญ่ นะอันนี้ก็ก็ปลื้มใจนะการทำบุญด้วยการสร้างพระ ไม่ใช่ทำง่ายๆ เพราะว่า ต้องใช้พลังมากใช้แรงศรัทธามาก ใช้ความพยายามมาก นะ เมื่อมีความพยายามมากเนี่ยมันจะการกระทำเนี่ยมันจะถูก ถูกเอ่ออะไรนะ ในในเรื่องของ อภิธรรมเนี่ยก็เรียกว่าจิตมันอยู่ในกุศล กุศล นะอันนี้ เป็นดาราหน้ากล้อง มามามา จิตอยู่ในกุศล กุศล สหคตจิต เมื่อเราทำความดีเยอะๆไว้เนี่ย ท่านจึงบอกว่าในยามมีชีวิตอยู่ให้ ขวนขวายทำความดีเข้าไว้เพราะว่าเมื่อถึงเวลา ที่เราจะแตกกายทำลายขันธ์ไป นะความดีก็จะ ลำลึกนึกขึ้นมานะเวลาก่อนที่เราจะดับ จิตเขาเรียกว่ามรณาสันวิถีจิตมันจะช่วยเรา นะถ้าเกิด ชีวิตเราไม่เคยสร้างบุญใหญ่อะไรเลยเนี่ยนะปฏิบัติธรรมก็ไม่เคยศีลไม่เคยรักษาภาวนาไม่เคยเจริญเนี่ย นะ เวลาจะสิ้นชีวิตลงไปแล้วเนี่ย ก็บางทีไม่มีความดีผุดขึ้นมานะทำให้แตกกายทำลายขันธ์ไปแล้วเนี่ย จะไปเกิดในภพไหนเราก็ไม่รู้ แต่อย่างน้อยนะโอกาสดีวัดคุ้งตะเภาหล่อพระสร้างพระใหญ่หน้าตักสิบเมตรเนี่ย นึกถึงข้างใดก็มีความสุขนะ นึกถึงข้างใดก็มีความสุข นะ ตั้งแต่ถวาย เม็ดพระศกถวาย <coughs> เส้นพระเจ้า ไปจนถึง ถวายปูนถวายหินถวายทราย ทุกสิ่งทุกอย่างจนสำเร็จเป็นองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยนะเมื่อสำเร็จลงได้แล้วเนี่ย นะเราก็ มานึกถึงบุญเหล่านี้ เมื่อใดเนี่ยจิตมันก็จะอยู่ในอารมณ์แห่งปีติแห่งกุศลอ่าเป็นเป็นพุทธานุสติ นะเป็นพุทธานุสติเป็นอนุสติที่ดี ที่จะเป็นบาทฐานแห่งการเจริญกรรมฐานนะให้ เจริญก้าวหน้า นะก็ เป็นบุญใหญ่อีกครั้งหนึ่งที่เราได้ทำกันนะแต่ถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะอยู่ในช่วง โรคภัยไข้เจ็บระบาดนะอยู่ในช่วงของกฎหมายที่เข้มงวดนะแต่ว่า นะเราก็ ตั้งใจทำกัน โดยที่มีสตินะเพื่อเรามีสติแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ สำเร็จลงได้ด้วย ความเรียบร้อยนะก็ปรารถนาอย่างนั้น นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้ก็พระคุณเจ้านะก็มาช่วยกัน สี่สิบกว่ารูปนะทำกันนะเหลืองโพลนทั้งทั้งองค์พระเลย นะก็ เป็นการ ปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งนะอย่างที่บอกไว้เมื่อตั้งแต่ต้นแล้ว การปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นต้อง หลับตานะภาวนา กำหนด หายใจเข้าหายใจออกอย่างเดียวนะแต่ว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะต้องอยู่ในชีวิต อยู่ในทุกๆอิริยาบถของเราทุกการเคลื่อนไหว นะการเจริญสติปัฏฐานเป็นบาทฐานสำคัญนะ ที่จะทำให้เกิดวิปัสสนาเกิด ปัญญารอบรู้ในกองสังขารตามความเป็นจริงนะ พระ อริยะบุคคลนะเป็นพระอรหันต์กับ บุคคลธรรมดาเนี่ย ในเรื่องของกายนะ ไม่แตกต่างกันยังมีเจ็บมีเกิดมีแก่มีเจ็บ นะมีมีเจ็บมีทุกข์มีร้อน มีทุกข์มีสุขเหมือนกันแต่ว่า พระอริยะบุคคลเนี่ยท่าน อยู่กับความทุกข์ ได้โดยที่ไม่ทุกข์ อยู่กับความสุขโดยที่ไม่สุขไม่เหลิงนะ อย่างที่เขาเรียกว่าฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องไม่ถึง นะอย่างวันนี้ก็ขึ้นไปมัดเหล็กนะก็ เมฆก็ขู่นะ <laughs> เมฆก็ขู่นะก็ แต่พระก็ตั้งใจทำงานนะฝึกฝึกสติฝึกสติไม่ต้องไปกลัวมันมันจะตกก็ปล่อยมันตกไปเราห้ามไม่ได้ แต่เราอยู่กับมันให้ได้ อยู่กับมันโดยที่ไม่ต้องไปโทษฟ้าโทษฝนโทษดินโทษน้ำ ไม่ต้องไปโทษอะไรนะเพราะทุกอย่างทั้งความสุขความทุกข์มันเกิดจากใจ ถ้าใจเราไป ให้คุณค่าหรือไปลดทอนคุณค่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยใจเรามันก็ฟูใจเรามันก็แฟบ มันก็ดิ้นรนซัดสายไปตาม สภาวะอารมณ์ที่ มันเกิดขึ้นนะ พระอริยบุคคลเนี่ยมีรูปเนาะมีเวทนา มีสัญญามีสังขารมีวิญญาณเหมือนกัน นะอย่างที่สวดกันเนาะสัพเพสังขาราอนิจจานี่ สังขารไม่เที่ยงนี่พระอรหันต์ก็ไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมาอนัตตานะ แม้กระทั่งสัญญาความจำได้หมายรู้นะความจำได้หมายรู้ ก็ไม่เที่ยงนะพระอรหันต์ก็ไม่ใช่ว่าจะจำได้หมดนะบางเรื่อง แต่ว่า เมื่อท่านจำไม่ได้ท่านก็ไม่โทษฟ้าโทษฝนนะแต่ถ้าเราจำไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยนะบางทีนะพระก็เคยเป็นมานั่งนึกเอ๊ะทำไมมันเอ๊ะมันอะไรวะ คนนั้นชื่ออะไรเว้ยเอ๊ะมันบางทีมันโทษตัวเองก็มีเอ๊ะทำไมเราเป็นอย่างนี้อ่ะ นี่เรียกว่าขาดสติแต่ว่าพระอรหันต์ท่านไม่โทษท่านก็ปล่อยเออมันเป็นธรรมดามันลืมก็คือลืม จำได้มันก็คือจำนะ ดังนั้นเนี่ยในฐานะที่เราทุกคนเนี่ยเป็นเสขบุคคลคือขวนขวายในหนทางแห่งการ เจริญธรรมะนะ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไรไม่ว่าจะเป็นพระ ไม่ว่าจะเป็นโยมนะไม่ว่าจะเป็นพระวัดป่าไม่ว่าจะเป็นพระวัดบ้านไม่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นพระในเมือง ไม่ว่าจะเป็นพระช่างพระไม่ช่าง ทุกคนก็ มีหน้าที่ก็คือ พัฒนาตัวเองนะให้เข้าสู่หนทางแห่งความ เข้าใจโลกนี้ตามความเป็นจริงนะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยก็ ถึงแม้ในช่วง การก่อสร้างนะหลายคนก็อาจจะเห็นภาพ ที่พระคุณเจ้าทำงานนะก็ใส่เสื้อ <laughs> ใส่เสื้อทำงานนะ แต่ว่าใส่เสื้อก็ยังมีอังสะนะ ยังมีผ้าอันตรวาสกเนาะผ้าสบงอยู่ก็ถือว่ายังอยู่ยังยังครองนะยังครอง สมณะบริขารแต่ว่าเสื้อเนี่ยเสื้อที่ใส่อย่างอย่างเช่นพระอาจารย์ใส่เนี่ย อาตมาก็ใส่ตอนทำงานนะก็เพื่อกันกันหนาวกันร้อนไม่ใช่ใส่เพื่อความ สวยไม่ใช่ใส่เพื่อความงามไม่ใช่ใส่เพื่อประดับ แต่ใส่เพื่อเป็นการปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอายแล้วก็ป้องกัน อันตรายจะอันเกิดจากการ ก่อสร้าง ลวดเกี่ยวมั่งถ้าไม่มีเสื้อนี่เรียบร้อยนะเป็นแผลกันเออถ้ามีเสื้อช่วยนี่ ลวดเกี่ยวไม่เป็นไร แต่ก็มีเหมือนกันนะโยมนะหลายคนก็ทักเข้ามานะว่า พระ ไม่ไม่ใช่โยมว่านะพระด้วยกันนี่แหละเออทำไมพระไปใส่เสื้อทำงานนะ นะก็ อันนี้ก็ ไม่รู้จะตอบยังไงก็บอกว่าก็ถูกต้องแล้วก็ภาพที่ออกไปคือใส่เสื้อทำงาน แต่การใส่เสื้อเนี่ยมันก็คือเป็นความจำเป็นนะเมื่อเสร็จแล้วท่านก็ ปล่อยท่านก็วาง สุดท้ายสิ่งที่พระพระสงฆ์ทุกรูปนะที่เป็นพระช่างก็คือ สมณบริขารคือไตรจีวรนะเป็นสิ่งสูงสุดท่าน สิ่งอื่นก็เป็นสิ่งที่ประกอบขึ้นเพื่อที่จะทำให้งานทั้งหลายรุ่ล่วง เขาเรียกว่าใช้ ต้องรู้จักใช้รู้จักอยู่รู้จักเป็นโดยที่ไม่ ไม่ยึดติดกับมันนะถ้าเราไปยึดติด โดยที่ลืมละตามความเป็นจริงไปก็จะทำให้เราหลงอยู่กับ มายาภาพที่ เรานึกอยากจะให้เป็น นะ เป็นความเป็นตัณหาอย่างหนึ่งนะตัณหานี่มีสามเนาะท่าน เอ่ออะไรนะ ภวะตัณหานะ กามตัณหาก่อนภวะภวะตัณหาวิภวะตัณหานะ ตัณหาอยากจะเห็นพระดี <laughs> อันนั้นก็เป็นเป็นฝ่ายกุศลด้วยส่วนหนึ่งแต่ถ้ามีเป็นความอยากที่ ประกอบไปด้วยอกุศลเจตสิก ต้องการที่จะจับผิดอันนี้ก็เป็นอกุศล ก็ไม่สามารถจะยัง บุญบารมีให้เกิดได้นึกนึกถึง องค์คุณแห่งสังฆานุสตินะเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัย ก็ได้บุญมากนะก็ได้บุญมาก ดังนั้นเนี่ยการ <coughs> ทำบุญโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสร้างกุศล นะ สร้างกับพระแท้ๆเนี่ยนะบวชเข้ามาอยู่ใน เป็นสักกายบุตรถูกต้องนะ ก็ย่อมจะได้บุญยิ่งกว่านั้นนะไม่จำกัดว่าจะต้องใส่ สีไหนไม่จำกัดว่าจะต้องใส่สีราชนิยมไม่จำกัดว่าจะต้องใส่สีแสดสีนั่นสีนี่แต่เอาเป็นว่าเป็นสีของพระพุทธเจ้านะคือสีแห่งศีลนะเมื่อมีศีลแล้วเนี่ย ได้บุญทุกคน นะก็อนุโมทนาบุญญาติโยมทุกท่าน นะ ที่อยากจะร่วมบุญกับวัดคุ้งตะเภา ไม่ว่าจะเป็นนำสำรับภัตตาหาร น้ำปานะมาถวายพระคุณเจ้าที่ร่วมกันสร้างพระนะ พระคุณเจ้าวัดคุ้งตะเภาไม่ได้สวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิอย่างเดียวนะ แต่ว่าสร้างพระด้วยนะในช่วงนี้ก็เป็นบุญใหญ่เพราะว่าโยมหลายท่านมาไม่ได้ ก็สามารถที่จะ นำภัตตาหารนำข้าวปลาอาหารแห้งก็ได้มาถวายไว้เป็นกำลังให้กับพระคุณเจ้าได้ทำงาน สร้างบารมีโยมก็ได้บารมีด้วย นะก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่ร่วมบุญกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนะขอให้ ทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะในร่มธรรมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมกันสร้างบารมี นะสร้างพุทธรูปใหญ่ให้แล้วเสร็จ นะซึ่งวัดคุ้งตะเภากำหนดจะหล่อนะในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม ก็ขอเชิญเจริญศรัทธาญาติโยมที่มาได้ นะก็เจริญพรมาช่วยกัน สร้างบารมีให้กับตัวเองนะ จะได้ฝากความดีเข้าไว้ ถ้าบอกท่านบอกไว้ว่ารูปังชีรติมัจจานังนามโคตังนันชีรติ ชีวิตของเราไม่เที่ยงนะตายไปแล้วหมดเกลี้ยงไม่เหลือหรอเหลือเพียงแค่คุณงามความดีเหลือแค่ รูปและนามเออเหลือเหลือเพียงแค่ชื่อและโคตรฝากไว้นะ มาฝากชื่อเขาไว้ในองค์พระพุทธปฏิมานะใส่แผ่นทองก็ดีบูชา พระเกศานะประดิษฐานไว้ด้านบนก็ดี นะบรรจุบันทึกชื่อเขาไว้ในองค์พุทธรูปอีกร้อยปีพันปีลูกหลานก็จะได้มาเห็นว่าโอ้ยังมีนายชื่อนี้ชื่อนี้นะได้เป็นผู้สร้างบุญสร้างกุศลไว้ ลูกหลานก็จะได้อนุโมทนาเทพเทวดาก็จะได้คุ้มครองรักษานะก็ขออนุโมทนาทุกคนทุกท่าน นะก็ขอสุขความสุขความเจริญในธรรมจงมีแด่ศรัทธาญาติโยมทุกคน นะขอเจริญพรสาธุนะก็ขอ เจริญพร ศรัทธาญาติโยมนะที่มาติดตาม เฟซบุ๊ก ของวัดคุ้งตะเภานะวันนี้